สวัสดีค่ะ ดิฉันศุภนาถ สุวรรณจินดาค่ะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการจัดหาพัสดุ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ การทำงานเนี่ยจะเป็นแบบ follow instruction by user user เนี่ยจะมีความรู้ดีในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการว่าเขาอยากได้อะไร เราก็ทำตามที่เขาต้องการ มันก็เหมือนการทำงานเป็นแบบ reactive ตาม user เป็นหลัก ซึ่งบางครั้งจัดซื้อเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะหาอะไรได้ดีกว่านั้น เราจะทำยังไง เพราะว่าในเมื่อ user ซึ่งเป็นเจ้าของงานเขาก็ต้องเชื่ออยู่แล้วว่าเขาอะคือคนที่รู้ดีที่สุด แล้วจัดซื้อจะมารู้ดีอะไรไปมากไปกว่าเขา ปัญหาของเราก็คือทำยังไงให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรา ถ้าพูดถึงองค์ความรู้เนี่ยก็คือองค์ความรู้ตามของ ดับเบิลยู ที โอ อังถัด แต่สิ่งที่มันมากไปกว่านั้นก็คือว่าวิธีการสอน คืออาจารย์ก็จะไม่ได้ให้แค่สอนไปในเชิงทฤษฎี มีเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็มีให้ทำโปรเจกต์เพื่อจะพิสูจน์ด้วยว่าที่เราเรียนไปอ่ะเราเอาไป implement เป็นหรือเปล่า วิธีการสอนของอาจารย์ ไม่ใช่แค่ว่าเอาโปรเจกต์มาให้ทำแล้วพิสูจน์ว่าทำเป็นไหมนะคะ หลาย ๆ อย่างอาจารย์เรียกว่าพาทำอะค่ะ ในระหว่างที่มีการเรียนการสอน อาจารย์ก็ไม่ได้เอาแค่สิ่งที่เราแลกเปลี่ยน เหมือนอาจารย์มองลึกลงไปในเบื้องหลังคำพูด เบื้องหลังความคิดเห็นของทีม มันทำให้อาจารย์เนี่ยลงไปลึกอะค่ะ รู้รู้รู้ถึงรากเหง้าของปัญหาเรา เหมือนกับอาจารย์ได้เปิดโลกของงานจัดซื้อจัดจ้าง ทำให้เราอะได้รู้ว่าการที่จะทำงานจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นที่เชื่อมั่นของ user นั้นเนี่ยเราต้องทำยังไง เราจะทำยังไงให้งานของ user นั้นมีประสิทธิภาพ หรือทำไงให้เกิด cost efficiency สูงสุดในนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้อาจารย์เฉลยให้เรียบร้อย ถ้าพูดถึงอาจารย์ธนพัฒน์เนี่ยค่ะ ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของทางด้าน supply chain อยู่แล้วนะคะ อยากให้องค์กรก่อนเห็นความสำคัญของการของงานจัดซื้อจัดจ้าง เพราะว่าจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันเป็นต้นทางของต้นทุน ทั้งเรื่องของ cost แล้วก็เรื่องของเวลานั้นการที่องค์กรอยากจะเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ต้องหันมาทบทวนหน่วยงานจัดซื้อจัดจ้าง เพราะหน่วยงานนี้จะสามารถที่จะ contribute อะไรให้กับองค์กรได้มากนะคะ แล้วก็อาจารย์ธนพัฒน์อะค่ะ ก็คือผู้ที่จะมาช่วยให้องค์กรได้ประสบผลอย่างที่ต้องการจริงๆ เพราะอาจารย์ก็สมกับที่ก่อตั้งบริษัท Supply Chain Guru อะค่ะ อาจารย์ก็เป็นกูรูจริงๆค่ะ